เพื่อให้เด็กไทยห่างไกลยาเสพติดบริษัทโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทยจำกัดจึงได้เปิดโครงการสนับสนุนรายไตรมาสขึ้นโดยบริษัทโตโยต้ากรุงไทยจำกัดได้จัดกิจกรรมการศึกษาเพื่อต่อต้านการใช้ยาเสพติดและความรุนแรงในเด็กนักเรียนขึ้นที่โรงเรียนสุเหร่าคลองหนึ่งค่ะ ปัญหาการแพร่ขยายของยาเสพติดและการขาดความรู้ถึงพิษภัยของยาเสพติดเป็นสิ่งที่ชุมชนให้ความสำคัญโตโยต้าจึงได้จัดกิจกรรมให้ความรู้กับเยาวชนเพื่อเป็นการเสริมภูมิต้านทานและสร้างจิตสำนึกเพื่อให้เด็กและเยาวชนเข้าใจถึงพิษภัยของยาเสพติด
คือมันเป็นสิ่งหนึ่งนะครับที่เชื่อมสัมพันธไมตรีระหว่างชุมชนโตโยต้ากรุงไทยเองเราได้มีความห่วงใยในเรื่องของตั้งแต่เด็กปูพื้นขึ้นมาให้มีความเข้าใจเรื่องยาเสพติดวิธีการป้องกันต่างๆแล้วเด็กเองก็สามารถที่จะเอาไปปฏิบัติที่บ้านนะครับสามารถที่จะคุยกับพ่อแม่หรือครอบครัวได้
ก็ต้องขอขอบพระคุณนะคะทางโตโยต้านะคะที่เห็นความสำคัญของการจัดกิจกรรมโครงการแดของเราทำให้การจัดกิจกรรมโครงการนี้สมบูรณ์แบบได้ดียิ่งขึ้นค่ะ
กิจกรรมในครั้งนี้นอกจากจะช่วยให้ทุกภาคส่วนมีจิตสำนึกร่วมกันในการต่อต้านการแพร่ระบาดของยาเสพติดในโรงเรียนแล้ว ทางโตโยต้ายังแสดงให้ชุมชนได้รับรู้ถึงนโยบายขับเคลื่อนความสุขสู่ชุมชน ทั้งนี้เพื่อสร้างความสัมพันธ์อันดีกับชุมชน และพร้อมที่จะให้ความช่วยเหลือ และสนับสนุนกิจกรรมที่ดีและเป็นประโยชน์ต่อชุมชนค่ะ โตโยต้าขับเคลื่อนความสุข